พี่มีเงินแค่15 บาทอะพอกินอะไรได้บ้างไหมครับ
15 บาท ไม่มีหรอกไปกินร้านอื่นนู่น
น้องครับงั้นเอางี้ไหมครับ คือนาฬิกาเนี้ยน่าจะมีมูลค่าอยู่นะครับ
โอ้ยไม่เอาแกกลับไปที่อื่น
น้องครับแต่มันเป็นของจริงนะครับ อืม ตรงนี้ ช่องแสง มันก็เป็นช่องแสงลงมา อืม ไม่เข้าใจตรงนี้เลย ออกแบบยังไงวะเนี่ย เฮ้ย เอ้า กระเป๋าอยู่ตรงนี้นี่หว่าไปไหนวะ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย หายไปได้ไงวะ พี่ครับ โทษทีนะพี่ผมขอยืมโทรศัพท์โทรหาเพื่อนหน่อยได้ไหมครับ คืองี้ครับกระเป๋าสตางค์ผมมันหายครับแล้วก็มีโทรศัพท์อะไรเงี้ยอยู่ในกระเป๋าหมดเลยอะพี่
โอ้โหน้อง น้องอย่ามาเนียนกับพี่นะเดี๋ยวเนี้ยมิจฉาชีพเขาทำกันแบบนี้เยอะแยะเลยนะน้องนะ
พี่ครับขอยืมโทรแป๊บเดียวครับพี่เดี๋ยวผมโทรติดแล้วเลยไงเดี๋ยวผมโทร
โอ้ไม่เอาเราไม่เอาน้องเบ้าอย่ามาเนียนกับพี่อะ
พี่ครับขอนิดเดียวครับพี่
โอ้น้องอย่าเสาซี่พี่อะพี่ไปก่อนแล้ว
พี่ครับ เอาไงดีวะ น้องครับ
รับอะไรดีคะ
คืองี้ครับพอดีว่าพี่ทำกระเป๋าเงินหายนะครับแล้วก็ ตอนนี้พี่หิวมากเลยครับ แล้วพี่มีเงินแค่15 บาทอะพอกินอะไรได้บ้างไหมครับ
15 บาท ไม่มีหรอกไปกินร้านอื่นนู่น
น้องครับงั้นเอางี้ไหมครับ คือนาฬิกาเนี้ยน่าจะมีมูลค่าอยู่นะครับงั้นถือว่า แลกได้ไหมครับ
นี่จะบ้าเหรอที่เนี่ยรับแต่เงินสดไม่ได้รับแลกของแล้วของที่เอามาแลกเนี่ยปลอมหรือเปล่าก็ไม่รู้ถ้าปลอมขึ้นมาเนี่ยฉันจะทำยังไงโอ้ยไม่เอาแกกลับไปที่อื่น
น้องครับแต่มันเป็นของจริงนะครับ
ก็บอกว่าไม่เอาไงไปที่อื่นได้แล้วแกกะ
น้องครับ ค่าข้าวครับ น้อง ถ้าน้องจะไม่ช่วยเขาเนี่ยก็ไม่ต้องช่วยนะ แต่ก็ไม่เห็นต้องไปพูดจาเขาไม่ดีเลยนี่ น้องครับ เอางี้เดี๋ยวไปที่ห้องพี่ดีกว่าเดี๋ยวพี่ทำอะไรกิน ไม่ต้องกินข้าวร้านนี้หรอกกับข้าวไม่อร่อย
พี่ครับมันจะดีเหรอครับ
ดีสิไปเถอะไป
ผมครับ
อ่ะมาเข้ามาน้อง นั่งก่อนนั่งก่อนน้อง
อ่า
ห้องพี่มันเล็กหน่อยนะ ยังไงก็นั่งรอไปก่อนเดี๋ยวพี่ไปหาอะไรมาให้กิน
ได้เลยครับพี่ พี่ครับ ขอบคุณพี่มากนะครับที่ช่วยผมนะครับแล้วก็ไม่คิดว่าผมจะมาหลอกพี่ด้วยครับ
คิดมากไม่เป็นไรหรอกคนเหมือนกันช่วยๆกันไป
ครับ พี่ครับคือผมขอยืมโทรศัพท์โทรหาเพื่อนผมหน่อยได้ไหมครับ คือกระเป๋าผมมันหายพี่
อ่ะตามสบายนะโทรศัพท์พี่ไม่ได้ใส่รหัสอะไร เดี๋ยวไงเดี๋ยวพี่ไปหาอะไรมาให้กินนะ
ขอบคุณครับ100,000 บาทเลยเหรอ เฮ้ยคุณเปิ้ล ฮัลโหลคุณเปิ้ลผมซันเองนะครับ ครับ คือ ผมมีปัญหานิดหน่อยนะครับ อ๋อใช่ครับช่วยมาหาผมที่
เป็นไงอิ่มไหม
อิ่มมากครับพี่ขอบคุณมากนะครับ
ดีแล้วล่ะน้องอิ่มท้องพี่ก็สบายใจแล้ว
พี่ครับ ผมยังไม่ถามพี่เลยครับว่าพี่ทำงานอะไรอะครับ
อ๋อพี่ก็เป็นช่างซ่อมรถอยู่อู่แถวๆนี้แหละ
อ๋อพี่ครับขอโทษที่ถามนะครับแล้ว เงินเดือนพี่เท่าไหร่แล้วครับ
อ๋อเงินเดือนพี่ก็ไม่ได้มากอะไรหรอกแค่เดือนละ8,000น่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ
แป๊บหนึ่งนะไม่รู้ใครมา มาหาใครครับ
คุณเปิ้ลคือผมเรียกเขามาเองแหละครับ
อ๋อ
เชิญเข้ามาเลยครับ
งั้นเชิญด้านในครับ
นี่ค่ะคุณซันของที่ให้เตรียมมา
ขอบคุณมากเลยครับ พี่ครับนี่คุณเปิ้ลครับเป็นเลขาของผมเองครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่ครับ กับข้าวมื้อนี้อร่อยมากเลยนะครับ แล้วก็เมื่อกี้ตอนที่ผมโทรหาเลขาของผมเนี่ยพอดีมันมีข้อความเด้งขึ้นมาพอดีนะครับ ผมก็เลย วิสาสะเข้าไปอ่านนะครับ พี่ครับ ผมรู้นะครับ ว่าแม่ของพี่เนี่ย ต้องการใช้เงินในการผ่าตัด ส่วนนี้เป็นเงิน100,000 บาทครับ ถือว่า เป็นค่าที่พี่ช่วยเหลือผมแล้วกัน รับไว้เถอะครับ
น้องไม่เป็นไรหรอกครับพี่รับเงินนี้ไว้ไม่ได้หรอกน้องเก็บเงินนี้ไว้เถอะ คือที่พี่ช่วยน้องเนี่ยพี่ก็ไม่ได้หวังอะไรตอบแทนหรอกพี่ช่วยเพราะพี่อยากช่วยนะ
พี่ครับ รับไว้เถอะครับ นะครับ
พี่รับไว้ไม่ได้จริงๆน้องน้องเก็บเงินไว้เถอะ
พี่นี่ น่านับถือจริงๆเลยนะครับ งั้นเอางี้ไหมครับคือว่าตอนนี้บริษัทของผมเนี่ยกำลังขาดตำแหน่งงานรักษาความปลอดภัยอยู่พอดีเลยนะครับ งั้นเดี๋ยวผมเนี่ยให้เงินเดือนพี่20,000เลย โอเคไหมครับแล้วก็ส่วนเงินเนี้ยถือว่าเป็นเงินเดือนล่วงหน้าแล้วกันครับ
บอสคะ ขอดิฉันพูดอะไรหน่อยได้ไหมคะ
ได้สิครับ
คือการที่บอสจะนำเงินให้เขาอะค่ะหรือว่าจะเรียกเขามาทำงานที่บริษัทเนี่ย ดิฉันก็พอจะเข้าใจนะคะ แต่ว่าการจะรับคนที่ไม่มีประสบการณ์การทำงานเนี่ย มันจะดีเหรอคะ
คุณเปิ้ลครับ งานรักษาความปลอดภัยเนี่ยเป็นงานที่สำคัญนะครับ จริงๆแล้วงานนี้เนี่ยต้องการคนที่เป็นคนดีไม่โกงแล้วก็มีความซื่อสัตย์นะครับ ผมคิดว่าพี่เขาเนี่ย มีคุณสมบัติพร้อมนะครับ ส่วนเรื่องของประสบการณ์การทำงานเนี่ยผมว่ามันสอนกันได้นะครับแค่ให้เวลาพี่เขาหน่อย
เข้าใจแล้วค่ะ
พี่ครับ ส่วนนี้ เงินเดือนล่วงหน้าครับ
ขอบคุณนะครับ
ครับพี่นี่ครับคุณเปิ้ลครับผมขอนามบัตรผมหน่อยครับ
อ๋อนี่ค่ะ
นี่นะครับ นามบัตรของผมนะครับก็ เข้าไปทำงานที่บริษัทแล้วก็โทรมาเลยนะครับ
ได้ครับ
งั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
ครับ
งั้นผมไปแล้วพี่สวัสดีครับ ไปคุณเปิ้ล
ค่ะ
Bio Energy Life for Life.